โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เกม PUBG Mobile มีกล่องสุ่มมาให้เปิดนะครับ เป็นกล่อง PUBG Lucky นะ แล้วก็มีชุดน่ารักในนั้นน่ะ เยอะแยะเลยนะครับ ผมก็เลยจะมาทำการสุ่มชุดที่ตัวเองอยากได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับกล่องสุ่ม PUBG Lucky จะมีทั้งหมด 3 กล่องนะครับ ก็จะมีชุด เรดแพนด้า นะครับ ที่เป็นของแรประจำกล่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของกล่องนี้กันครับ กล่องนี้เนี่ยอัตราการ drop Legendary เนี่ยจะอยู่ที่ 3% นะ เพราะฉะนั้นอัตราที่ได้เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยครับ แล้วก็ของอย่างอื่นก็อยู่ในระดับที่ดีนะ เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยว่า เราจะได้ชุด เรดแพนด้า หรือเปล่านะครับ แล้วก็เมื่อเราทำการเปิดแล้วเนี่ยเราจะมีคะแนนสะสมอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ถ้าเต็ม 100% เมื่อไหร่ตรงนี้เนี่ย เราจะสามารถเปิดกล่องการันตีในนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผมจะได้ชุด เรดแพนด้า ไหม แล้วก็จะได้ชุดตัวสับปะรดหรือเปล่านะครับ อันนี้แนะนำเพื่อนๆนะครับว่าก่อนจะทำการเติมเนี่ย ให้เราดูก่อนว่าเราอยากเติม PUBG Lucky กล่องไหนนะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่แน่ใจนะครับ ก็ดูคลิปนี้เป็นการตัดสินใจได้นะครับว่าเราจะเติม UC เท่าไหร่ แล้วเราจะเปิดกล่องไหนนะ อันนี้ผมมีงบมาทั้งหมด 9,175 UC นะครับ ก็จะมาเปิดกล่องนี้อย่างเดียวเลย ถ้าเราได้ชุดแล้วเราก็จะหยุดเปิดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวกล่องแรกเรามาเปิดทีละ 10 กล่องกันเลยครับ โอเค เรามีส่วนลดด้วยนะ ลุย ขอชุดตั้งแต่ 10 กล่องแรกได้ไหมอ่ะ ชุด โอ้ย ชุด เริ่มเกลือละ โอเคครับ 10 กล่องแรกเกลือนะครับ มา กล่องที่ 20 ชุด โอ้ ชุด โอ้ย ชุด เกลือครับ กล่องที่ 30 ครับ ชุด โอ้ โอ้โห โอ้โห ขอชุดหน่อย ชุดเดียวเอง มา เปิดต่อครับ กล่องที่ 40
โอ้ย ชุด
โอ้ย แป๊บๆ เหลือ 7,900 UC ละ ต่อครับ กล่องที่ 50
ชุด โอ้ย กล่องที่60ชุด กล่องที่70ครับ โอ้โห จะเกลือไปไหนอะ
อ้าว ได้แล้ว โอ้โห โอเค ผมแคปไว้ก่อนเลย โอเคได้แล้วนะครับ ดีใจมาก อ้าว ได้รถด้วย โอ้โห โอ้โห ผิดคาดมากๆ โอ้ยเพื่อนๆผมเปิดประมาณเท่าไหร่อ่ะ70กล่องใช่ไหม ได้ทั้งชุดได้ทั้งรถเลยนะครับ โอเคเลย โหผมยังเหลืออีก 6,319 UC อ่ะ มาเดี๋ยวเราไปใส่ชุดกันก่อนดีกว่า ชุด นี่ โอ้โหเพื่อนๆดูสิ น่ารักไหมมาเป็นกระเป๋าก่อน เอาเป็น กระเป๋านี้แล้วกัน โอเค อุ้ยน่ารักมากเลยครับเดี๋ยวเราไปดูกล่องกันต่อนะครับ สรุปนะที่ผมเปิดกล่องนี้ทั้งหมดนะครับ ประมาณ น่าจะกล่องที่ 70 นะ ก็ได้ทั้ง ชุดนะครับ แล้วก็ได้ทั้งรถเลย ที่ผมอยากได้หลักๆก็คือชุดนะ ก็ถือว่า drop ง่ายนะครับ เพราะว่าอัตราการ drop เนี่ยอยู่ที่ 3% ให้เพื่อนๆตัดสินใจดูนะครับว่าเราจะเติม UC เท่าไหร่นะครับ ในการ เปิดกล่องนี้นะ ผมว่ามัน drop ค่อนข้างง่ายอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับคะแนนกล่องข้างล่างที่เป็นเนี่ย 700% เนี่ย มันจะการันตีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ชุดอะไรเพิ่มนะครับ
เปิดครั้งที่หนึ่ง ได้วิกถาวรครับ เปิดครั้งที่สอง อ๋ออันนี้ มอมมี่ปลอมนะ กางเกงปลอม โอเค แว่น ซ้ำ วิกซ้ำ
ผมได้กางเกงได้แว่นได้ วิกแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ชุด ตัว พายแอปเปิลนะ ผมอยากได้ชุดเพิ่มอ่ะ เดี๋ยวผม ทำการเปิดกล่องเพิ่มนะครับ อ้าว ได้ชุดซ้ำ โอ้โห อ้าว ได้สกามาอีก โอเคนะครับ หลังจากที่เปิดมาทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็คือผมได้ ชุด เรดแพนด้า นะครับ ได้รถ แล้วก็ได้ปืนสกาด้วยนะ ที่เหลือก็เป็นของเป็นจำกัดระยะเวลานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ในการตัดสินใจว่าเราจะเติม UC เท่าไหร่ แล้วก็จะเปิดกล่องไหนนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ